ชิคเดลโยสวัสดปั๊บปึ้มมิมปั๊บปั๊บรับปั๊บปั๊บปั๊บโร มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กับ อี พี สอง รายการตามล่าหาตัวตึงในรายการล่าท้าชน เอาละครับทุกคนนะตอนนี้นะครับผมเราจะเริ่มในเกมแรกนะครับผมน้องเขตดูมีความตั้งใจมากเลยว่ะเขตบอกเขตจะเอาห้าร้อยนี่เขตจะเอา เฮ้ยนี่ step step ตั้งแข่งนะเนี่ย เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยห้าร้อยแตกแล้วครับเพื่อนๆครับกับรายการที่เราจะเดินทางบุกไปยังจังหวัดต่างๆพา the แก๊ง X ทู บุกตะลุยท้าชนน้องๆเพื่อหาผู้กล้าท้าชิงชิงเงินรางวัลห้าร้อยบาทและสำหรับ อี พี นี้เราจะอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นครับน้องๆทุกคนไปกันที่โรงเรียนแก่นนครและโรงเรียนวัดกลางเรื่องราวจะสนุกแค่ไหนน้องๆจะได้รับรางวัลห้าร้อยบาทหรือไม่เราไปรับชมกันเลยครับ เปิดตัว top up สุดพิเศษกับ Golden Rio Filler Famel และรถสปอร์ตสุดเท่กับ sport car สกูพันเกอร์กับกิจกรรมสายฟรีที่คุณไม่ควรพลาดเพียงร่วมกิจกรรมและทำภารกิจให้ครบเงื่อนไขที่กำหนดเงื่อนไขที่หนึ่งเมื่อเติมเพชรครบหนึ่งเพชรรับไปเลยชุดลาวาสีดำสุดเท่พร้อมกางเกง Limited Edition ไม่เหมือนใครแจกฟรีสำหรับผู้หญิงที่คุณไม่ควรพลาดย้ำอีกทีกับ skin รถสปอร์ตลายสีน้ำเงินดำมีลวดลายที่สุดเท่ไม่เหมือนใครงานนี้สายซิ่งไม่ควรพลาดระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ หก ธันวาถึง เก้า ธันวาคม สี่ วันเท่านั้นกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X ทู นะครับและสำหรับนะครับวันนี้กับรายการใหม่ในรายการล่าท้าชน รายการสุดเจ๋งที่จะพาน้องๆเพลิดเพลินและสนุกไปกับกิจกรรมที่เราจะตามล่าหาน้องๆที่เล่นเกม Free Fire โดยทีมงาน GAZ X ทู จะทำการบุกตะลุยไปทั่วประเทศทุกจังหวัดทั่วไทย เพื่อตามล่าหายอดฝีมือประจำจังหวัดต่างๆ ครับ และขอท้าชนเล่นเกม Free Fire กับแก๊ง X ทู หากชนะได้จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าร้อย บาททันทีกติกาในการเล่นเกมสร้างห้อง หนึ่ง เกม สี่ ตา ในรูปแบบไฮไลท์ one shot เท่านั้น โดยทีมพี่แก๊สจะต้องได้ สี่ เกมติดกันจึงจะชนะ น้องๆผู้ท้าชิง ชนะเพียง หนึ่ง ตา หรือยิงได้ หนึ่ง หัวจะถือว่าชนะ และเกมจะยุติลงทันที รับเงินรางวัลไปเลยครับ ห้าร้อย บาทไปครอง และถ้าทุกๆคนพร้อมแล้ว เราไปล่าหาผู้กล้าแต่ละจังหวัดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมในอีกหนึ่ง อี พี ฮะวันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้วครับน้องๆทุกคนครับซึ่งนะครับผมสำหรับรายการใหม่ของเราครับ อี พี แรกเป็นยังไงกันบ้างครับผมสนุกสนานไหมเอ่ยใครชอบบ้างอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะให้คอนเทนต์ของเรานะครับผมมีต่อๆไปในหลายๆ อี พี นะครับน้องๆฮะและสำหรับนะครับผม อี พี ที่สองกับรายการนักแข่งท้าชนครับทุกคนนะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นครับน้องๆครับซึ่งเดี๋ยวเรานะครับผมนี่เลยเดอะแก๊งครับผมประกอบไปด้วยน้องบิวปี้ครับนี่ฮะน้องดิวแล้วก็น้องเบนซ์ครับดาเรนครับสต็อปฮะครบสี่คนนะครับผมตัวหลักจาก พี เอส จี Sport ครับน้องๆวันนี้เราจะทำการตระเวนเว้ยขับรถไปทั่วจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไปบุกตามโรงเรียนต่างๆนะ ครับซึ่งวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือโรงเรียนเนี่ยมันก็เปิดโรงเรียนตามปกติแล้วหลายๆโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็เปิดโรงเรียนแล้วนะครับก็เริ่มมีน้องๆเนี่ยมาเรียนตามปกติกันบ้างแล้วเดี๋ยวเราครับผมจะบุกไปที่โรงเรียนต่างๆแล้วเข้าไปที่โรงเรียนเพื่อทำการท้าแข่งกับน้องๆนะครับกติกาเดิมครับผมนักแข่งของเรานะฮะจะทำการนะครับผมแข่งกับน้องที่เราจะไปสุ่มเจอใครก็ไม่รู้ถ้าสามารถชนะนักแข่งได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นถือว่าชนะเลยเกมยุติทันทีนะครับผมรอบนี้มีมีมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าถ้านักแข่งแพ้นะเว้ยจะต้องแบบสลักที่หน้าผากว่าแพ้โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเราห้ามแพ้ต้องมีเดิมพันนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวง่ายเกินไปไงเดี๋ยวมันจะไม่ตั้งใจเล่นรอบที่แล้วมันไม่ตั้งใจเล่น อี พี หนึ่งโดนไปสองดอกเลยไอ้ไอ้ท็อปไอ้บิวกับไอ้ท็อปโอ้โหไม่เอาอะไรเลยครับน้องๆครับผมรอบนี้ไม่ได้รอบนี้ต้องมีเดิมพันนิดนึงครับน้องๆครับจะได้ตั้งใจกันหน่อยโอเคป่ะนักแข่งถ้าแพ้โดนเขียนที่หน้าผากเลยว่าแพ้โอเคว่าไอ้ขี้แพ้ตาหน้าไว้ส่วนน้องๆคนไหนที่ชนะนะครับผมรับเงินรางวัลห้าร้อยบาทครับทุกคนครับมาสำหรับ อี พี ที่สองนี้จะเป็นยังไงนะครับจะสุขขนาดไหนไปครับทุกคนครับบุกตะลุยจังหวัดขอนแก่น โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้มันก็เกินไป นะครับทุกคนนะตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับผมยิ่งใหญ่อลังการตะการตามากบุกครับทุกคนครับผมเฮ้ย เฮ้ย
เมือง
ไปแล้ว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  ไม่เห็นนักเรียนเลยว่ะนี่มันโรงเรียนร้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ท่าครู
กูท้าครูแม่งเลยไหมเราเอาไหมเราเปิดกล้องเลยเปิดเรื่องลงมาเลยครูครับเล่น Free Fire เป็นไหมครับครูครูบอกอะไรของมึงออกไปจากโรงเรียนกูเลยนะเหมือนโรงเรียนแก่นนครยังไม่เปิดว่ะน้องๆเอาแต่เขาก็บอกว่าเขาเปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่คุณอาครับคุณอาเล่นเกม Free Fire เป็นไหม ไม่เป็นเหรอครับโอ้โหอดได้เงินห้าร้อยเลยเล่นเป็นก็แปลกแล้วล่ะเราหาต่อไปครับเพื่อนๆครับแถวนี้จะมีน้องๆที่แบบว่า
ยังหลงเหลือ
เออเล่นเกม Free Fire เป็นหรือเปล่าเอ่ยอ่าโอเคครับทุกคนนะโรงเรียนนี้พี่คิดว่าน่าจะไม่มีคนนะครับทุกคนนะฮะเฮ้ยข้างหน้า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 มีหนึ่งข้างหน้ามีหนึ่งเฮ้ย
ตรงนี้น่าจะเล่นพี่
เฮ้ยตรงนี้เอาจับโทรศัพท์มือถือด้วยเอาเลยครับผม สวัสดีจ้าน้องสุดหล่อไปเที่ยวกับพี่ไหม เอางง เคยเห็นพี่ปะ เคยเห็นพี่ใช่ไหมพี่ช่องอะไร
X ทู
เฮ้ยเฮ้ยดังเหมือนกันนะเนี่ยน้องๆคือวันนี้ครับผมพี่กำลังถ่ายรายการนักแข่งท้าชนครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพอเพียงครับ
น้องพอเพียงนะครับผมโรงเรียนแก่นนครใช่ไหมอยู่นี่เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
อายุเท่าไหร่
สิบสามครับ
สิบสามปีครับทุกคนนะสิบสี่ใช่ป่ะเล่นเกม Free Fire เป็นป่ะ
เล่นเป็น
ถ้าดูผมเนี่ยต้องเล่นเกม Free Fire เป็นอยู่แล้วก็จะขอท้าน้องพอเพียงครับทุกคนครับผมซึ่งน้องพอเพียงเนี่ยจะต้องเล่นกับนักแข่งหนึ่งต่อหนึ่งโอเคป่ะ
โอเค
อ่ะเล่นได้ใช่ป่ะในในเครื่องนี้มี Free Fire อ่ะเดี๋ยวเราจอดเลยครับทุกคนนะเดี๋ยวลงไปทุกคนครับผมตอนนี้เราได้ผู้กล้ามาแล้วหนึ่งคนนะฮะเป็นน้องๆจากจังหวัดขอนแก่นชื่อว่าน้องพอเพียงครับเพื่อนๆครับไปลงมาเลยครับ
มี
มาเลย โอเคครับน้องทุกคนนะผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่นี่เลยครับผมเป็นศูนย์กีฬาอีสปอร์ตฮะของโรงเรียนแก่นนครใช่หรือเปล่ามันหน้าตาไม่ค่อยเหมือนศูนย์กีฬาเท่าไหร่นะเฮ้ย
โรงอาหารครับ
นี่มันคือโรงอาหารใช่ป่ะมันเหมือนศูนย์กีฬาเลยว่ะเหมือนแบบกีฬาอีสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบพี่นึกว่าเป็นสนามแข่งขันนะเนี่ยเป็นโต๊ะแข่งขันของนักกีฬาแต่ละคนอะไรเงี้ยครับเอาไม่ใช่เหรอเอาละครับผมเอาโทษทีครับทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ครับทุกคนนี่เลยฮะเราเจอนะครับผมผู้ท้าชิงของเราน้องพอเพียงครับสิบสี่ปีจากโรงเรียนแก่นนครจังหวัดขอนแก่นครับเพื่อนๆนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะผู้ท้าชิงของเราอยู่คนหนึ่งก็คือน้องดิวครับทุกคน พี เอส ดิวจะชนะหรือเปล่าเฮ้ยตามสัญญานะเว้ยถ้ามึงแพ้ต้องเขียนที่หน้าผากตรงนี้เลยเนี่ย
ขี้แพ้อะ
ว่าขี้แพ้โอเคเปล่า
แล้วแล้วผมเอาเอาผมออกด้วยพี่เอาผม
ไม่ดูตัวเองเลยนะ
เออเอาผมบอกด้วย
ต้องต้องต้องเล็มออกนะข้างหน้าต้องเล็มออกแล้วเขียนเลย
มึงเจอแน่เกมเนี่ยทั้งหมดสี่เกมโอเคป่ะถ้าพอเพียงเป็นเกมยิงหัวนะถ้าพอเพียงสามารถยิงได้แค่หนึ่งหัวเท่านั้นพอเพียงชนะทันทีเกมจะยุติลงทันทีโอเคไหมฮะพอเพียงคิดว่าพอเพียงจะสามารถทำได้ไหม
อ๋อได้อยู่แล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันเอาเรื่องนะไอ้นี่มันเอาเรื่องนะเมื่อกี้มันแอบเตรียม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 เงียบๆตอนนี้มันเริ่มเอาละมันเริ่มเอาละเริ่มสนิทมันเริ่มเอาละอ่ะซึ่งมีเงินรางวัลให้น้องพอเพียงห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนี้น้องพอเพียงจะได้หลังจากที่น้องพอเพียงสามารถยิงได้เพียงแค่หนึ่งหัวเท่านั้นซึ่งมึงต้องยิงเขาได้สี่หัวมึงมั่นใจปะ
ชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาละครับทุกคนครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมนักแข่งของเราทั้งสองคนนะครับก็พร้อมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับเชียร์ใคร วี หนึ่ง นะครับน้องดิวครับผมแล้ว วี สอง นะครับน้องพอเพียงจากจังหวัดขอนแก่นครับน้องๆครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับทุกคนเอาละครับโอเคครับทุกคนครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับห้าร้อยบาทจะเป็นของน้องพอเพียงหรือเปล่าหรือน้องดิวนะครับผมจะถูกเขียนหน้าเดี๋ยวเราจะได้มารู้กันครับทุกคนครับมาตอนนี้เกมพร้อมละลุย let's go ถ้าดิวแพ้นี่คือดิวโดนตาหน้าว่าเป็นไอ้นักแข่งขี้แพ้นะพี่น้องเขาเอาเรื่องเลยอ่ะมันมาดูแค่เนี่ย พี่เอาเรื่องเลยเนี่ยดูดูดู step การแบบนิ้วนิ้วมือของน้องเขาครับ
ดูจากหน้าจอก็รู้นะว่าเล่นเยอะ
ใช่ป่ะ
เป็นรอยน่ะ เป็นรอยนิ้ว
จริงเหรอ
ใช่พี่อ่าเป็นรอยนิ้วอยู่
อ๋อคือดูได้เลยเหรอว่ามันเป็นรอยนิ้วเลยเหรอจากจากประสบการณ์ของท็อปแล้วมองว่าทักษะในการวางนิ้วของน้องแบบปุ่มอะไรเงี้ยน้องดูคล่องไหม
คล่องอยู่พี่คล่องคล่องคล่องในในระดับนี้
นี่เป็นสายไฮไลท์เลยปะเนี่ย
ใช่พี่แน่นอน
เฮ้ย
น่าจะสายไฮไลท์โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันสายไฮไลท์โดยเฉพาะนะครับพี่ท็อปการันตีมาแล้ว confirm มาแล้วนะฮะในฝั่งนี้เป็นไงบ้างพี่เบนวิเคราะห์หน่อย
โง่ครับ
พี่เบนแม่งใจร้ายเกินสั้นๆเลยโง่เงินห้าร้อยบาทนี้นะครับผมจะเป็นของน้องพอเพียงหรือเปล่านะเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ก็มาแจกเงินน้องๆใจจังหวัดขอนแก่นเฮ้ยเฮ้ยใคร
ไม่ได้ว่าใครนะ
ไอ้เหี้ยโคตรคมเลย
ไอไอดิวเหรอ เฮ้ย
ฟุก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 
ใจเลยอ่ะ
พอเพียงมีโอกาสอีกแค่สามเกมนะครับเฮ้ย
อีกา
เฮ้ยเพิ่มเดินกันพันเป็นสองบาทแล้วเหรอเยอะเกินเพื่อนๆไอ้นี่มันอัดตัวเขาว่ะ
อัพแต่ตัวใช่ใช่อัพแต่ตัวเขา
โอ้
เออไอ้นี่มันอัดตัวเขาว่ะ
ไม่ดูสภาพตัวเองเลยเนาะ
เฮ้ยพี่เบนซ์ยังไงดีวะมีบทลงโทษบ้างสำหรับคนอัดตัวเราอาจจะต้องกลับไปเสื่องดักมัน
อะ
ได้โอเคเลย
ทำโทษหน่อยแล้วกันนะ
เนี่ยเต็มหัว เต็มหัว
เอ๊ะแต่สำหรับดิวแล้วเนี่ยการเฮ้ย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  และนะครับผมห้าร้อยเป็นของน้องพอเพียงเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับผมโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าได้ป่ะเปิดหน้าได้ป่ะเปิดหน้าได้ป่ะเดี๋ยวเราจะเห็นหน้าน้องพอเพียงชัดๆนะครับทุกคนนะเว้ยโคตรตึงเอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เริ่มเกมมาเรามีกติกาว่าอะไรนะไปดิไปเอาปากกามาดิ เมื่อกี้พี่ดิว พี เอส ดิวจากแคลน PS Esport ของปลื้ม อายูโอเค เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ตึงอยู่ครับก็ก็ก็ได้อยู่
เฮ้ยก็ได้อยู่เราจะให้คนชนะเขียนด้วยนะโอ้โห
เขียนว่าอะไรพี่
แพ้แพ้ อ้าว
คนเดียวตลอดเลย
โอ้โหหนักมาก
โอ้ยพี่มือลั่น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  เออสิเพื่อน
แพ้ไอ้ก็นะเอาละครับทุกคนครับผมมาเดี๋ยวเรานะครับผมจะไปหาผู้กล้าในจังหวัดขอนแก่นนะฮะที่โรงเรียนต่อไปครับครับทุกคนฮะจะเป็นใครนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปครับทุกคนนะไปกันต่อครับ เอาละครับทุกคนนะตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะขับรถตระเวนหาน้องๆผู้กล้านะครับที่จะมาท้าชิงกับนักแข่ง พี เอส ของเรานะครับแต่ว่าก็ยังหาไม่เจอนะครับทุกคนฮะตอนนี้เราเดินทางมาถึงโรงเรียนวัดกลางนะครับทุกคนครับนี่เลยฮะโรงเรียนนี้จะมีคนหรือเปล่าเนี่ยสรุปมึงเปิดไม่เปิดไว้ในโรงเรียนสวัสดีครับรบกวนนิดนึงได้ไหมครับน้องเล่นเกม Free Fire เป็นไหมฮะ
เล่นเป็นอยู่ครับพี่
เล่นเป็นอยู่ใช่ไหมครับผมถ้าเกิดว่าพี่จะขออนุญาตท้าน้องเล่น
ใช่
Free Fire หนึ่งต่อหนึ่งยิงหัวเงี้ยครับน้องสนใจแข่งกับพี่ไหมครับถ้าชนะเดี๋ยวพี่มีเงินรางวัลด้วยนะห้าร้อยบาท
ผมไม่เซียนขนาดนั้นพี่
อ้าวจริงเหรอโอ้โหเสียดายจังเลยอย่างนั้นแสดงว่ายังยังไม่เอาใช่ป่ะ
ยังครับ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับเราเจอน้องๆสาวสวยครับผมทั้งสองคนฮะนี่เลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับงงงงครับงงพี่ก็งงเหมือนกันครับไม่ต้องงงคนเดียวน้อง <laughs> พอดีวันนี้พี่มาจากรายการช่อง GAZ X ทู มาหาน้องๆที่เล่นเกม Free Fire น้องสุดสวยเล่นเกม Free Fire เป็นไหมฮะ
ไม่ค่ะ เพื่อนหนูเล่นค่ะ
ไม่เป็นเหรอครับเฮ้ยคนนี้เล่นเหรอเล่นเป็นไหมฮะเกม Free Fire ถ้าเกิดจะขออนุญาตท้าเล่นเกมยิงหัวหนึ่งต่อหนึ่งน้องจะ
ไม่ได้
แต่ว่าพี่มีเงินรางวัลให้นะห้าร้อยบาท ไม่ได้เลยใช่ป่ะโอเคไม่เป็นไรขอบคุณนะครับเฮ้ยตรงนี้มีคนกำลังทำความสะอาดสวัสดีครับคุณอาคุณอาเล่นเกม Free Fire เป็นเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็น
ผมกำลังหาคนเล่นเกม Free Fire คุณอาพอจะรู้จักคนเล่นเกม Free Fire ไหมฮะ
อ่าที่ตาส้มน่ะ
อาส้มเลยเหรอโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
อ่า อ่า
น้องครับน้อง สวัสดีครับน้องเล่นเกม Free Fire เป็นเปล่า
เล่นเป็นครับ
เล่นเป็นเหรอเฮ้ยเราเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาคุยกับน้องกันทุกคนครับป่ะป่ะไหนรายต่อไปเป็นใครเอ่ยเฮ้ยเป็นดาเรนครับทุกคนครับผมมาดาเรนจะรอดจากการเขียนหน้าผากว่าแพ้มาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนวัดกลางเมื่อกี้นี้ที่เราเจออ่ะเดี๋ยวไปหาน้องหน่อยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมังกรครับ
ชื่อน้องมังกรนะครับทุกคนนะนี่น้องมังกรนะครับผมจากโรงเรียนวัดกลางป่ะ
ใช่
นี่เลยเทศบาลวัดกลางมสามอายุเท่าไหร่มังกร
สิบห้าแล้วครับ
สิบห้าปีใช่ป่ะวันนี้พี่มี ภารกิจครับผมมาถ่ายรายการจากช่อง GAZ X ทู เป็นภารกิจแบบท้าชนท้าน้องๆในจังหวัดขอนแก่นแข่งเกม Free Fire ผ่านมือถือกับนักแข่ง พี เอส Esport ครับนักแข่งของเราพร้อมแล้วน้องมังกรเล่นเกมในมือถือได้ใช่ปะ
ได้ได้ครับ
ไหนเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดิมาเปิดเกมตอนนี้คือพร้อมเล่นเลยใช่ปะ
พร้อมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยต้องบอกว่าเกม Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่เด็กทุกคนแม่งเล่นจริงๆว่ะถามใครสิบคนเก้าคนแม่งเล่นเกม Free Fire อะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปหาที่เหมาะๆในการท้าชนกับน้องมังกรนะครับทุกคนนะมาพร้อมไหม
พร้อม
เฮ้ยมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ยัง
ตบให้เรียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรตึงทำไมเด็ก Free Fire มันเอาจังวะทุกคนฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับผม let's go มา
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตึงเกินไปแล้วใช่หรือเปล่านี่ได้เปิดโปรใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมังกรเองเมื่อกี้เองที่บอกว่าเองตึงๆเองไงวะสรุปเองไหวหรือเปล่ามังกรอ่านี่ห้าร้อยบาทนะครับถ้ามังกรได้หัวเดียวมังกรหยิบไปแล้วโอเคปะอ่าขออนุญาตวางตรงกลางนี้นะครับทุกคนนะแบบอย่างนี้เลยนะ
จอมโจรจอมโจร
เฮ้ย
โจรจอมโจร
โอ้โหศึกนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นแทนน้องมังกรมากๆนะครับทุกคนนะว่าน้องมังกรจะสามารถคว้าเงินรางวัลห้าร้อยบาทไปครองได้หรือเปล่านะครับถ้ามังกรได้เงินห้าร้อยบาทมังกรจะทำอะไร
ซื้อโดรน
ซื้อโดรนจริงเหรอ
แม่เอาไปเอาไปบินตามช่องเหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้คือเล่นไปคุยไปด้วยด้วย เฮ้ยทำช่องมีช่องด้วยเหรอ
นี่ครับ
เย้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายช่วงท้าย
First blood.
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าช่องของเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ดาเรนมึงได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมาตึงกันไปแล้ว เฮ้ยมาตึงกันไปแล้ว
ไม่ไม่เมื่อกี้น้องเขาคุยเผินเมื่อกี้อ่ะแบบไม่มีสมาธิไง
อ๋อ อ๋อคือแบบพี่ไปทำ
ใช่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 
ทำลายสมาธิน้องไอ้อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพูดน้อยลงนะครับทุกคนนะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยมีสมาธิในการเล่นนะครับเมื่อกี้น้องแอบบอกว่าน้องมีช่องด้วยนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามารอดูว่าช่องของน้องคือช่องอะไรนะครับทุกคนครับโอ้อันนี้ตั้งใจมากกลัวถูกเขียนก็เป็นไอ้ที่แพ้อาปากกาเตรียมพร้อมทุกอย่างพร้อมมากวางตรงนี้เลยดีกว่าปากกา
ซื้อมา
ไม่ปากกาหลอยมา น้องแม่งตึงว่ะทุกคนทำไมเด็กขอนแก่นแม่งมีแต่คนตึงๆวะ
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่นมือนิ่ง
ไอ้ฝั่งนี้พองนะดูดูดูมือเขาสั่นเหรอ น่าตื่นเต้นว่ะ
ไม่ไม่ มึงไม่อะไรขาดิ
น่าตื่นเต้นว่ะ เหมือนน้องเขาตื่นเต้นนะครับทุกคนนะเราแบบมือเขาสั่นนะครับทุกคนไปลองเชียร์น้องกันละเฮ้ยสู้ๆเฮ้ยสู้ๆ
เดี๋ยวกดดันแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามศูนย์แล้วเฮ้ยน้องมังกรจะได้เงินห้าร้อยบาทหรือเปล่าเกมนี้เป็นเกมตัดสินนะครับทุกคนนะถ้าเกิดมังกรได้ห้าร้อยบาทเป็นของมังกรถือว่าจบเกมทันทีแต่ถ้าเกิดดาเลนแพ้นะครับผมมังกรอดได้เงินห้าร้อยนะครับผมเฮ้ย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  ตอนนี้น้องคือมือสั่นแล้วนะ มือสั่นกดดันครับทุกคนนะต้องบอกว่าเวลาแข่งจริงๆกับคนแบบหล่อๆอย่างดาเลนอย่างเงี้ยน้องก็จะแอบเขินๆไง
รัวนะ
น้องยินไว้น้อง
อย่าสั่น
เริ่ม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 มือสั่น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 จริงมือสั่นจริงมือสั่นจริงที่น้องตื่นเต้นจริงครับทุกคนครับโอ้โหอ่าเดี๋ยวเราจะไม่กดดันนะครับ เฮ้ยอย่าเล่นรอดรอดครับทุกคนครับ
รอดเลยรอดเลย
เอาเก็บนะเราเก็บเลยเราเก็บเงินนะครับผมเอาขอบคุณน้องมังกรมากๆนะครับผมวันนี้ที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมแต่ว่าน้องมังกรวันนี้ไม่ชนะแล้วก็ไม่รับเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมจะไปบุกกันต่อนะครับเพื่อนๆครับซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าคนต่อไปจะเป็นใครนะครับน้องๆฮะ
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เก็บแล้วเก็บแล้วและสำหรับนะครับผมคนต่อไปจะเป็นใครนะฮะจังหวัดอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมกับรายการใหม่ของเรานักแข่งท้าชนครับทุกคนฮะแล้วก็สำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับผมผมต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครอยากให้มีรายการแบบนี้แล้วจังหวัดต่อไปนะครับจะเป็นจังหวัดอะไรนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมาก น้องมังกรครับ
ครับ
น้องมังกรใจเกเรป่ะ
ฮะฮะ
พอดีพี่รู้สึกว่าแบบน้องแบบหล่อมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมขอเป็นแฟนได้ป่ะเออไม่ได้ใช่ป่ะ อ่ะเมื่อกี้มีช่องเมื่อกี้มีช่องช่องอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับมังกรไมไฮนะครับผม
มังกรไมไฮเปิดได้ป่ะเปิดเปิดโชว์ได้ป่ะเดี๋ยวเผื่อแบบคนในช่องพี่แบบพิมพ์ผิดมังกรเปิดหน้าโชว์ได้ไหมครับผมเฮ้ยเฮ้ยหล่อด้วยเฮ้ยเป็นเล่าเฮ้ยเฮ้ยหล่อเกิน
ได้ได้
นึกว่าดารา
ขวัญใจใครขวัญใจไอดิวหรือเปล่าไอดิวเองจะเสื่องตูดน้องเหรอ
เนี่ยครับทุกคนฝากด้วย
นี่เลยครับผมมังกรนี่เลยครับผมมังกรไมไฮครับทุกคนนะอ่ะยังไงก็ฝากติดตามน้องมังกรด้วยนะครับผม โอ้ถือว่าแต่ละคนแม่งเก่งมากเนาะเด็กสมัยนี้แม่งเล่นเกม Free Fire เก่งมากอะนะคือแบบมีพรสวรรค์มีความสามารถแต่ว่าขาดโอกาส
เขาดูเขาดูช่องผมไงเขาดูช่องผมไง
ถึง
เขาดูช่องผมช่อง
ถึงเก่งใช่ไหม
ใช่พี่เขาดูช่องผมช่องบิวปี้ซีเฮดครับผม
ช่องอะไรครับช่องคุณช่องอะไรครับ
เออฝากไป report ด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไลค์เยอะๆครับ
เออฝาก report มันด้วยนะ
ไลค์เยอะๆครับ
เอ้า นี่นะครับผมช่อง พี เอส Deal นะครับผม พี เอส ดาเลนแล้วก็ช่อง พี เอส Stop นะฮะจังหวัดต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวเราจะไปเจอกันนักแข่งเตรียมพร้อมลุยจังหวัดต่อไปนะครับผม
ไปฝากใหม่พี่ อี พี ดิว
เอาเหรอเอ้ยอีกไม่ได้เลยนะ
ใช่ อีพีดิว
ดาเลนดาเลนเฉยๆพี่เพจเพจดาเลนเฉย
อ๋อโอเคโอเคได้เลยเฉย
อีพีดิวครับ เอ็ม จี Stop ครับ
เออ ไอ ทุกคนครับวันนี้ก็มาเลี้ยงส่งนะครับน้องๆ พี เอส Esport นะในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็จะกลับภูมิลำเนาแล้วหลังจากที่เราแข่งโปรลีกกันเสร็จแล้วนะฮะมื้อนี้ก็เป็นมื้ออำลานะครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงแซ่บไหม แซ่บครับแซ่บครับทุกคนครับผมก็สำหรับ อี พี การทำนักแข่งท้าชนนะครับก็อาจจะหยุดไปสักพักใหญ่ๆนะครับใครอยากจะดูใครอยากจะเห็นอีกนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมจะได้มีอีกนะครับน้องๆ ก็อาจจะต้องแบบว่าพักกันไปชุดใหญ่ๆเลยนะกว่าจะมารวมตัวแบบนี้ได้อีกก็คงอีกนานเลยนะครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนครับ
Free Fire และ Free Fire Max ขอชวนทุกท่าน ร่วมสร้างประสบการณ์ความมันกับ ที อาร์ เอ พี Live Performance Free Fire Battle in Style ชมวิดีโอ เพลงแรกที่รวมเพลง สี่ ประเภทเข้าด้วยกัน เปิดตัวอย่างอลังการกับความตื่นตาตื่นใจ พิเศษสุดในเพลงใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวแล้วกับ Free Fire Battle in Style พลาดไม่ได้กับคอเพลง Free Fire และ Free Fire Max รับชมคลิปเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Free Fire Official ระเบิดความมัน และร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจแก๊ส X ทู ผู้ใดก็ตามอยากสิลองเรียนมีเรื่องสิแจ้งความต่างๆ อยากติดต่อพี่แก๊ซ X2 มาเด้อครับ มาเด้อช่องทางเดียวเท่านั้นเพจแก๊ซ X2 ส่งข้อความมาเลย แล้วเจอกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปับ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 